นานเทอญ
สาธุ โอกาสดีเรามาทำบุญบ่อยๆนอกจากถวายพระสงฆ์แล้ว ทุกคนยังมีส่วนอุทิศแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วไป ทั้งเทพดารัก ทั้งญาติมิตรผู้ใหญ่ยายพ่อแม่ ที่อยู่ก็ดีเราก็ดี อีกส่วนหนึ่ง ช่วงนี้เราก็มีการเสริม การสวดมนต์บางบท ซึ่งเราสามารถจะสวดตามได้ เพราะอะไร เมื่อฟังพระสวดแล้ว เราไปสวดเองบางบทนี่ มันก็เป็นส่วนที่ท่านบอกแล้วว่าการเจริญพระหนึ่งคนนั้น กำจัดทุกข์กำจัดภัยกำจัดโรคได้ ถึงนี้ก็ตามเถอะ มาตรการของทางราชการก็ยังไม่ผ่อนปรนมาก ผ่อนปรนอย่าง ที่เรียกประมาทไม่ได้ ให้ถือว่า ความประมาท เป็นเหตุของ ความพลาดพลั้ง เมื่อเราประมาทแล้ว ไปธุระก็ไปตรงไปตรงมา มาตรงก็ตรงไปตรงมา ไม่ไปที่สุ่มเสี่ยงปัญหาก็จะน้อยลง นั้น เมื่อใหญ่แล้ว นอกจากการป้องกันภายนอกแล้ว ยังมี เรียกว่า บุญกุศล และผู้ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเสริมเติม ของของหิตธรรมเราด้วย และต่อไปข้างหน้านั้น ฟังจากทางการก็ดี แสดงเมืองไทยนี่ เศรษฐกิจจะเจริญขึ้น ผู้ลงทุนก็จะมากขึ้น เพราะอะไร คนไทย เป็นชาวพุทธก็คนใจดี มีศีลมีธรรมนะ หลักเหล่านี้ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวจะมากขึ้น มันไม่มากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับเหตุของเรา แต่ ทางการฝรั่งเขาก็วิจารณ์ว่า เป็นไปได้สูงว่าเมืองไทย คนมาลงทุนแล้ว มาท่องเที่ยวมากขึ้น เราก็รักษาตัวไว้แล้วกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเร